สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาอยู่กับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของ One Piece ในช่วงของวาโนคุนิกัน ในตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 เรื่องเลยก็คือเรื่องของโคสกิโอเด้งที่เขานั้นกลับมาจากความตายได้อย่างไร ซึ่งเรื่องนี้ดูจะเป็นที่น่าสงสัยเป็นอย่างมากเลยสำหรับใครหลายๆคนที่ได้อ่านมังงะในตอนที่ 1007 แล้ว เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยโอเด้งก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจะช่วยทุกๆคนเองอะไรประมาณนั้น ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของไคโดที่อยู่ในร่างของไฮบริด โดยปกติแล้วไคโดที่จะใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นร่างมนุษย์ ต่อมาก็จะเป็นร่างของมังกร ซึ่งผมและท่านผู้ชมหลายๆคนก็รู้สึกตื่นเต้นกันเป็นอย่างมากเลยที่ว่าไคโดเนี่ยจะมาในร่างของไฮบริดแล้ว เพราะว่าในร่างของไฮบริดเนี่ยมันจะทำให้ไคโดเนี่ยมีรูปแบบการต่อสู้ที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือว่าร่างไฮบริดเนี่ยจะเป็นร่างที่ไคโดต้องรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเอาจริงแล้วถึงจะใช้ร่างไฮบริดออกมา เรามาเริ่มกันที่ประเด็นของโอเด้งกันก่อนเลยนะครับ คือโอเด้งในตอนที่ 1008 เนี่ยเขาได้บอกกับพวก9ปลอกดาบแดงว่าเขาจะเป็นคอยช่วย support และจัดการกับไคโดเอง ซึ่งนั่นก็ทำให้พวก9ปลอกดาบแดงเนี่ยดีใจกันเป็นอย่างมากเลย ที่ว่าโอเด้งนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่ามันก็ได้มี9ปลอกดาบแดงบางคนเนี่ยที่รู้สึกว่าไม่เชื่อว่าโอเด้งนั้นมีชีวิตอยู่เลยถามโอเด้งกลับไปว่า แล้วโอเด้งเนี่ยกลับมาจากความตายได้อย่างไร โอเด้งจึงบอกไปว่าโทกิเนี่ยย้อนเวลากลับไปช่วยเขา แล้วก็ได้ส่งเขามายังอนาคต ซึ่งนั่นก็ฟังดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อย make sense เป็นอย่างมากเลย เพราะว่าโทกิเนี่ยได้เคยบอกกับพวก9ปลอกดาบแดงเอาไว้ว่า การย้อนเวลานั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่การจะข้ามไปยังอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ ในความคิดของผมเองแล้วเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าการที่เราจะย้อนกลับไปแก้อะไรในอดีตต่างๆนานาเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่วุ่นวายเป็นอย่างมากเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำนะ แต่ว่าการที่จะข้ามไปยังอนาคตเนี่ยมันดูเป็นสิ่งที่แบบว่าน่าจะทำได้ เพราะว่าอนาคตนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น มันก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังทำปัจจุบันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าเรานั้นอยู่ในอนาคต ทีนี้พวกก้าวปลอกดาบแดงเนี่ยก็มีบางคนที่เริ่มจะไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าโอเด้งเนี่ยเป็นตัวจริง นั่นจึงทำให้โอเด้งเนี่ยใช้จังหวะที่ทุกคนนะครับกำลังสงสัยอยู่ ได้พุ่งเข้าไปโจมตีพวกก้าวปลอกดาบแดงนั่นเอง แต่ว่าพวกก้าวปลอกดาบแดงเนี่ยก็สามารถที่จะรับการโจมตีนั้นเอาไปได้ ทีนี้อาชูราซึ่งเป็นคนที่ดูจะมีความสงสัยในตัวของโอเด้งเป็นอย่างมากเลยที่ว่าเฮ้ยกลับมาได้ยังไงเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่โอเด้ง โอเด้งคนนี้จึงถูกฟันเข้าไปที่ใบหน้า แต่ว่าก็ไม่ได้มีเลือดไหลออกมาเลย นั่นจึงทำให้พวกก้าวปลอกดาบแดงเนี่ยรู้แล้วว่าโอเด้งตัวนี้เนี่ยเป็นภาพวาดของคันจูโร่นั่นเอง มากไปกว่านั้นก็คือเรื่องที่พวกก้าวปลอกดาบแดงได้รู้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าตอนนี้คันจูโร่สามารถควบคุมภาพวาดจากระยะไกลได้ และคันจูโร่เนี่ยก็กำลังไปตามจับโมโมโนสึเกะอยู่สักพักกิคุเขาก็ได้พูดออกมาว่าเขาเสียใจที่เขาไม่ได้จัดการกับคันจูโร่ให้เด็ดขาด เพราะว่าคันจูโร่เนี่ยเคยเป็นมิตรสหายกับเขา ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะลงมือ ทีนี้โอเด้งตัวปลอมก็ไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าๆไง รู้ว่าตัวของเขานั้นไม่สามารถจัดการกับก้าวปลอกดาบแดงได้ก็เลยหยิบระเบิดขึ้นมาแล้วเปิดการใช้งานมันเพื่อที่จะได้ใช้จัดการกับพวกก้าวปลอกดาบแดงอาชูราที่เห็นว่าท่าจะไม่ค่อยดีซะแล้วเนี่ยก็เลยจับโอเด้งตัวปลอมกระโดดออกไปนอกหน้าต่างพร้อมกับตัวเขาเองแล้วอาชูราก็ได้บอกให้พวกก้าวปลอกดาบแดงคนอื่นๆเนี่ยไปช่วยโมโมโนสุเกะซะพอพวกก้าวปลอกดาบแดงออกมาจากตรงนั้นได้เนี่ยก็ดันออกมาเจอกับแจ็คแห่งภัยแล้งซะงั้นแต่สิ่งที่พวกเขาต้องทำในตอนนี้ก็คือการที่จะไปปกป้องโมโมโนสุเกะนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ควรจะมาเสียเวลากับแจ็คนั่นจึงทำให้อินุอาราชิบอกว่าเขานั้นจะอยู่ที่นี่เพื่อจัดการกับแจ็คเองแจ็คก็เลยพูดปากดีไปว่าที่นี่เนี่ยมันไม่มีดวงจันทร์ทำให้แกเนี่ยกลายเป็นร่างซูลองได้หรอกนะอินุอาราชิก็ได้บอกกับแจ็คไปว่าที่นี่ก็ไม่มีแก๊สพิษให้แกใช้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าตอนนี้พวกเราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วโอเด้งที่กลับมาเนี่ยมันเป็นโอเด้งที่มาจากภาพวาดของคันจูโร่ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าจะกลับมาเพื่อที่ให้พวกก้าวปลอกดาบแดงเนี่ยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยแล้วก็ทำลายกำลังใจนั้นลงด้วยการที่โอเด้งนั้นเป็นตัวปลอมถ้าเกิดว่าผมเป็นพวกก้าวปลอกดาบแดงเนี่ยผมก็คงรู้สึกแย่มากๆเหมือนกันที่ว่าโอเด้งเนี่ยกลับมาที่ดันกลายเป็นตัวปลอมซะงั้นแล้วก็เป็นตัวปลอมที่มาจากคันจูโร่ซะอีกต่อจากนั้นก็จะเป็นในตอนที่โอโรจิเนี่ยกำลังเผาปราสาทอยู่เพราะว่าโอโรจิเนี่ยตั้งใจว่าจะทำการเผาโอนิงาชิมะไปกับพวกของไคโดเลยซึ่งจริงๆแล้วโอโรจิเนี่ยถูกจัดการไปแล้วรอบหนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าโอโรจิเนี่ยก็ยังไม่ตายคือก็น่าจะเป็นอย่างที่หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์แล้วก็คิดกันเอาไว้เพราะว่าโอโรจิเนี่ยมีพลังจากผลเฮบิเฮบิโมเดลยามาโตโนะโอโรจิหรือว่างูยักษ์8หัวในตำนานนั่นเองซึ่งตามตำนานแล้วเนี่ยงูยักษ์โอโรจิเนี่ยจะตายเพราะว่าเมาเหล้ากับพวกสาวๆที่ถูกนำมาสังเวยแต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยงูยักษ์โอโรจิก็ถูกเทพซูซาโนโอะนะครับจัดการไปด้วยการตัดหัวทั้ง8หัวของมันทิ้งซะนั่นจึงไม่แปลกเลยที่ว่าโอโรจินั้นถูกจัดการไปแล้วรอบนึงก็ยังไม่ตายนะครับแล้วก็ยังสามารถกลับมาแล้วก็ทำการเผาปราสาทได้อีกทางด้านของยามาโตะกับโมโมโนสุเกะเนี่ยก็กำลังเดินทางกันอยู่โดยที่ยามาโตะเนี่ยเป็นคนแบกโมโมโนสุเกะแล้วก็วิ่งแต่ทีนี้โมโมโนสุเกะเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าในตอนที่เขาตกใจหรือว่าเสียใจมากๆเนี่ยเขาก็จะกลายร่างเป็นมังกรโดยที่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะกลายร่างกลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้โดยที่ว่าเขาเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมพลังจากผลไม้ปีศาจได้ดีมากพอแต่ว่าในตอนนี้โมโมโนสุเกะเนี่ยก็เริ่มที่จะควบคุมพลังการแปลงร่างได้แล้วคือมันก็แบบว่าควบคุมได้ดีขึ้นประมาณนั้นนั่นแหละและความตั้งใจของโมโมโนสุเกะเนี่ยก็คือการที่เขานั้นอยากจะเป็นมังกรที่แข็งแกร่งให้ได้แบบไคโดเพื่อที่ว่าจะได้ช่วยพวกลูฟี่ในการต่อสู้ต่อจากนั้นยามาโตะก็เลยพูดขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกเป็นห่วงลูฟี่เป็นอย่างมากเลยว่าลูฟี่เนี่ยกำลังต่อสู้กับไคโดอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างโมโมโนสุเกะเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ยลูฟี่ก็อ่อนแรงลงบ้างเพราะว่าโดนไคโดกระทืบอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวแต่ว่าลูฟี่เนี่ยก็คงยังไหวอยู่แหละทีนี้ก็เลยมาทำให้สงสัยกันต่อแล้วว่าโมโมโนสุเกะเนี่ยเขารู้ได้ยังไงว่าลูฟี่ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างหรือว่าทำอะไรอยู่ต่อมาผมจะขอพูดถึงประเด็นหลักอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของไคโดนี่แหละคือไคโดเนี่ยปกติเขาจะอยู่ในร่างของมนุษย์หรือไม่ก็เบื่อๆก็จะกลายเป็นร่างของมังกรที่ใช้เวลาในการเดินทางในการบินบนอากาศไปนู่นมานี่อะไรประมาณนั้น แต่ว่าในตอนนี้ที่ไคโดกับบิ๊กมัมกำลังต่อสู้กับพวกของลูฟี่อยู่ ไคโดก็ได้ใช้ร่างไฮบริดออกมา และเหตุผลในการใช้ร่างไฮบริดของไคโดในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าไคโดนั้นคิดว่าเขาต้องเอาจริงเอาจังสักหน่อยละ เพราะว่าจะมาเล่นๆกับพวกลูฟี่เนี่ยคงจะไม่ได้ เพราะว่าลูฟี่นั้นก็มีฝีมือที่เก่งกาจมากพอสมควรอยู่เหมือนกัน การที่จะเสริมพลังจากผลไม้ปีศาจสายโซออนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นในร่างของไฮบริด เพราะว่ามันจะสามารถดึงพลังของผลอู้อู้ออกมาได้ แล้วก็กำจัดข้อเสียของการกลายร่างเป็นมังกรแบบทั้งตัว ที่ว่าจะกลายเป็นเป้านิ่งหรือว่ากระสอบทรายนั่นเอง ซึ่งไคโดในร่างไฮบริดเนี่ยก็ดูมีความน่ากลัวเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าตัวของลูฟี่เองเนี่ยเขาก็ดูแล้วจะไม่ค่อยกลัวตัวไคโดในร่างไฮบริดเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าแววตาของลูฟี่เนี่ยยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถชนะบิ๊กมัมและไคโดได้ หลักๆแล้วไคโดในร่างไฮบริดเนี่ยก็จะมีตัวเป็นมนุษย์ปกติเลย ก็คือเหมือนไคโดปกติทั่วไป แต่ว่าจะมีเกล็ดของมังกรเนี่ยเข้ามาเสริมอีกด้วย แล้วก็ส่วนหัวก็คือใบหน้าของไคโดนั่นแหละ ก็จะมีการที่แบบว่าเพิ่มความเป็นมังกรให้มากขึ้นประมาณนั้น แต่ผมว่าการกลายเป็นร่างไฮบริดของไคโดในครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีความหมายอะไรอื่นๆเพิ่ม ก็คงต้องติดตามคอยดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ